อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ครับผม กับบรรยากาศช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวครับ วันนี้ก็ เช็ครถกันครับ ก่อนจะลุยงาน วันนี้ก็ลากกันยาวๆอีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนเช้าตื่นมาก็ต้องมาอัดจระบีเช็ครถนะครับ เฮ้ย สายแตก นี่แหละ หลังจากที่ เช็คไปรอบหนึ่ง มันแน่น มันแน่น ตีออกเลย นะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนฟันใบมีด นะ เปลี่ยนฟันใบมีด ออกฟันหนึ่งครับ หักครับ ฟันหัก ฮะ
หาเอาไปฟันหัก
ฟันหัก มันต้องเอาลงแล้วก็ห้องค้อน ย่อนปากลง
ฮะ ออกกำลังกายทุกคน
กินข้าวน้ำเย็นด้วย
กินหมู
เรียบร้อยครับ เปลี่ยนแข้ว
กินหมู
เปลี่ยนแข้ว
กินหมู
เฮ็ดตุน เฮ็ดตุน เฮ็ด เดี๋ยว เขาเมืออาบน้ำก่อน เช็ครถเรียบร้อยแล้ว โอ้ย
เอามันนี่กินหมูเลยลูกอ่ะ เสน้อยกินหมู
เอาไปเฮา ซาเล้งเฮาอยู่ไสล่ะ จอดขวางซาเล้งไว้อยู่บ่ล่ะ เรียบร้อย บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ช่างตั้มเตรียมพร้อมมาเลย
โอ้ มันเตรียมพร้อมมาเลย
อุ้ย เดี๋ยวลุงเขาเมือก่อนบัดนี้
ไปที่บ้านเลยลุงเอา ไปที่บ้านเลย
เดี๋ยวต้องเขาเมืออาบน้ำแต่งตัวออกมาครับ เพราะว่าตอนเช้าก็ยังลงไม่ได้ แล้วมากินข้าวก็ ค่อย ลง วันนี้บรรยากาศมัน ครึมๆ บรรยากาศทางอุบลครับ ก็จะประมาณนี้แหละช่วงนี้ นะครับ เอา ดีเอาหลายนำเพิ่นยาก
ช่วงนั้นก็บึ้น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 
ฮะ เอาแล้วบ่อยู่นี่
กำลัง
บู๊ย แม่นรถตรงมันบ่ได้อันนี้ ไปเฮาดึง
ของหน่อยนี่ เราคือเท่า
บักแบ่งไปแม่นบ่
แบ่งกับบักโทษ
เออ ว่าอยู่ <laughs> โอ้ย บัดสิเกี่ยวก็ได้แต่พ่วงเอาไว้รถแบตเตอรี่ก็ได้
นี่ครับ รถพ่วงไง
เดี๋ยวมันสิได้เข้าไปเดทยัง สิเอาไปเปลี่ยนเล่าว่ามันบ่อยู่ไฟบ่อยู่ ไฟมันบ่เก็บไฟให้เลยปีกายบ่เห็นสิได้เฮ็ดหยังเนาะ ลูกซุ่มเก่านั่น ไปขี่ซาเล้งเมื่อบาท
รถพ่วง
โอ้ขี่รถพ่วงโอ้นั่งรถพ่วงเลยพี่น้อง เอาไปดีนะ อย่าพากันหลุดโค้งเลย บ่เห็นบ่สร้างเอียว กองอ้อยเนาะแล้วหลุดโค้ง เออ ปีนท้องบางงาง ขับรถถ่ายคลิปไปจังซี่ล่ะ เอี่ยวรั่นทุ่งเชิบเชิบ ลงอีหยัง นี่หน้าตรงนี้เขาก็เกี่ยวเลย เฮ็ดหยัง <laughs> เห็นไหมเขาได้เกี่ยวหน้าเราก็จะส่งเลยไอ้ที่ว่าเขาไปเกี่ยวยามมื้อคืนกันเห็นปะ เออนั่นละหน้านี่เพิ่นมีหน้านี่กับหน้าพุ่น พ่อใหญ่ไหมบ้านออกโรงพยาบาลอยู่เว้ย นี่หน้าพ่อใหญ่ไหมนี่ลูกไผ่เพิ่นแต่ว่าตรงนี้เขาบ่ได้เกี่ยวดอก รถอ่อนเพิ่นเกี่ยว โอ้บักขาวงามเลยวะ ขาว กลางบ้านก็มีงานพี่น้องเอ้ยต้องแล่นอ้อมเอา ไปเกี่ยวหญ้าแล้วหรอวะ ออกซ้ายบุรีออกซ้าย เออ เออ ไป พุ่นบักอันนึงว่าก็แบกคู่มาพุ่นก็บักโจก โอ้ <laughs> หัวหน้าคุ้ม <laughs> หัวหน้าคุ้มน้ำเก็บแล้วหัวหน้าคุ้มคุ้มนี้ยังเกี่ยวเขา
บ่ทันไก่หรอกเกี่ยวปากแห้งมาไป
บรรยากาศคุณดันเอาป่ามาให้ครับยามมื้อเช้า ขวดน้ำอันนั้นน้ำกระท่อม
บ่เห็นเลยหลังรถบ่นั่นน่ะ
เออของอำพล อำพลซื้อมาบักดันยกเลย
มันสิดีบ่เนาะสิยกอยู่
<laughs>
มาแม่ลูก
คือว่าตีกันบ่
ว่าออกแล้วเด้ เพิ่นถอนทัพบ่เด้
ว่าเมื่อย <laughs> ช่วงนี้ตื่นก็สวย ขาบ่เนี่ยโอ้ยบุกเบิกขนาด
ร่างกายมันกำลังฟื้นไงมันกำลังแบบปรับสภาพ
อุ้ยมือแม่มือเช้าลูกมาเบิ่งมือเจ้าของกูก็เป็น โอ้เศร้าใส่เลย
อ้าวมัน
มันเก่งนะ
ฟังนั่นยังไงน่ะนายทุนเงินกู้บ่ หาเก็บเงินกู้น่ะ <laughs> รายวันบักดันว่าเก็บรายวันบ่ <laughs> บ่มีแนวส่งเขาเด้มันต้องส่งทุกมื้อเด้ โอ้ยนายทุนเงินกู้เด้มึงอย่าเด้ <laughs> เอาไปกับตะเขียดนะ เดี๋ยวค่อยไปรับเอานะเดี๋ยวพ่อไปรับเอานะ ไปหายายจอยนะ
ก็หลังเพิ่นละเว้ย
<laughs> วันนี้น้ำก็มายังวันนี้
เอ้ยก็น่า เมาก็บอก
กระบอกตัวไหน
ก็บอกกัน
เอาตัวนั้นไปน้ำนั่นเอาปืนล่มไปน้ำไอ้กระบอกอัดลมนั่น
ยันไว้เด้อเธอเจ็ด
ฮะ
เอาจักบาทมื้อนี่
450ครับ
มื้อนี้บ่
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ฮู้ ไอ้ร้านรับซื้อเขาก็ตามบรรยากาศอีหลีไปไสนี่
ไปเกี่ยวหน้านี่ก่อนมื้อนี้
โอ้เออให้เพิ่นลงก่อน
มันจังสิบ่ยาก
โอ้เขาทั้งพุ่น
แม่น
โอ้
มื้ออื่นจังสิไปพี่
เออ
คันพร้อมกันมันก็สิยาก
แม่น โอ้เครือขายของที่สั่น
ไปหมด
เอาไป เฮ้ย เออโอเค นี่เพิ่นก็เกี่ยวน้ำมือกัน ฮะ เด้อ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับเตรียมถัง น้ำมันไว้นะครับเพื่อ รถเพิ่นสิมาลงน้ำมันให้เพราะว่าตอนนี้ว่ามีน้ำมันเติมรถอยู่ครับ ยาก ให้รถมาลงนะครับผมเดี๋ยวสิได้โทรนำรถน้ำมันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับพี่น้องเดี๋ยวสิได้เอารถดำออกไปนำครับ อินดี้ก็บ่ได้เช็คน้ำเช็คหยังอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยผม เอาเจอกันไหมครับผม